สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับซูอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยซูก็จะพาทุกคนไปดูสถานที่ที่หนึ่งนะคะ ที่จะสำหรับคนที่อยากจะตัดสินใจซื้ออะเนอะโอเค ถ้าใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าโอเคค่ะสถานที่นั้นนะคะ
โอค่ะ
ก็คือร้านอาหารชวนฝันนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นร้านอาหารแบบนี้เลย ก็คือราคาทั้งหมด หกสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคนสำหรับคนที่จะตัดสินใจซื้อนะก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วก็ไปตัดสินใจเลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่จะได้รับก็จะมี สอง สถานที่นะคะ ก็มีห้องอาหารและห้องครัวในร้านอาหารบรรยากาศสุดพิเศษสำหรับมื้ออั้นแสนประทับใจ ดูแลแขกและจัดการร้านอาหารนะคะ แล้วก็มีจานใหม่ๆ สิบสอง แบบ เพื่อรังสรรค์ห้องครัวขนาดใหญ่โตค่ะ แล้วก็มีช็อกโกแลต fountain ที่ให้จุ่มอะไรได้มากมายหลายอย่างเลยค่ะทุกคน บวกกับตัวละครอีก เก้า ตัวนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูแบบภาพที่เขาให้มาคร่าวๆก่อนละกันนะคะ ก็จะมีแบบนี้เลย แต่ถ้าใครเนี่ยอยากรู้แบบละเอียดกว่านี้นะคะ ก็ดูคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วทุกคนก็จะรู้เลยนะคะ ว่าถ้าซื้อไปเนี่ยมีอะไรบ้างๆนะคะ ทุกคน ซึ่งซูอ่ะก็จะแบบรีวิวละเอียดเลยนะคะ ซูจะรีวิวทุกอย่างเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ รอ loading นานนิดนึง โอเคค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนก็คือร้านอาหาร ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าว่างเปล่ามีร้านอาหารอยู่ร้านเดียวในเมืองนี้นะคะ ทุกคน ใช่ คือซูไม่ค่อยได้ซื้ออะไรนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้ซูซื้อหรือมารีวิวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวซูก็ค่อยไปดูเนอะ โอเค เราไปดูที่ห้องอาหารกันเลยดีกว่านะคะ เอาละไป loading นานอีกเช่นเคย โอเคค่ะ ทุกคนเข้ามานะคะ ก็จะเจอเอ่อกับพนักงาน เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลูกค้านะคะสองคนค่ะ คนหนึงใส่ชุดสีแดง คนหนึงใส่ชุดสีเขียวนะคะ โอเค โอ้โห มาเป็นคู่เลย โอ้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 ใช้เมาส์อาจจะดูส่วนจะเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นพนักงานเสิร์ฟเขาเรียกว่าอะไรพนักงานต้อนรับค่ะ ไม่ใช่พนักงานเสิร์ฟนะคะ เป็นพนักงานต้อนรับเฉยๆนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะคะ แล้วก็เนี่ยสมมติอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยก็เปลี่ยนอย่างนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นชุดสีเขียว อาจจะเปลี่ยนชุดเดิมดีกว่านะคะ <laughs> ดูดีกว่า อ่ะแล้วก็แน่นอนนะคะว่าร้านอาหารร้านนี้เนี่ยก็มีเก้าอี้สำหรับเด็กด้วยค่ะ บ้านไหนเอาเด็กมาเนี่ยแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงมีเก้าอี้ให้แน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ โอเค ก็จะมีพวกอ c เซสซอรีการแต่งตัวทั้งหลายเลย ส่วนห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องรูปอุนจินะคะ แน่นอนว่ารูปอุนจิเนี่ยจะต้องหมายถึง toilet หรือว่าห้องน้ำนั่นเองนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ในนี้นะคะก็จะมีพวกผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดปาก ผ้าเช็ดหน้าอะไรพวกนี้ เอ้ย ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดมือค่ะ แล้วก็มีน้ำหอม มีดอกไม้นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าสามารถมีชักโครกได้ด้วย <laughs> สามารถกดชักโครกได้นะคะเป็นแบบนี้เลย โอเค อุ้ยออกมาก่อน ออกมาก่อน อ่า ปิด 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 <laughs> โอเคค่ะ ส่วนมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับบาร์ดื่มน้ำอะเนอะ เนี่ยแบบจิบน้ำอะไรงี้แถวๆนี้ได้เลยอ่ะ ก็นั่ง อืม กินน้ำอร่อยมากเลย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราปรับให้มันกลางคืนก่อน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเงินอาหารอะไรต่างๆนะคะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะ น่าจะเป็นโต๊ะเด็กเนอะ เพราะว่าเขามีแบบเก้าอี้เด็กเล็กๆเล็กมากๆ เล็กเล็กสุดๆอะ โอ้เดี๋ยว <laughs> ทำไมเก้าอี้มาอยู่ข้างหน้า อ่า ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะใหญ่สี่โต๊ะนะคะ แล้วก็มีเปียโนด้วยนะคะ อันนี้ซูเล่นเปียโนแต่หลายๆคนอาจจะไม่ได้ยินนะคะ เพราะว่าซูปิดเสียงเกมเอาไว้เนอะ โอเคค่ะ ก็จะแบบสามารถกดได้ ใครซื้อก็ลองไปกดเล่นดูได้เลยนะคะ ก็สนุกมากๆเลย อ่ะ แล้วก็ ตรงนี้อ่ะ มีสุนัขตัวขาวๆน่ารักมากๆนะคะ อุ้ย มีอุนจิทองด้วย <laughs> อุนจิสีทอง อุ้ย อุ้ย กินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ตายละ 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 ห้ามกินนะคะทุกคนในชีวิตจริงนี่ยิ่งห้ามเข้าไปใหญ่ อันนี้เป็นดอกกุหลาบสวยมากๆเลยนะคะ อ่า แล้วก็มีไมโครโฟนนะคะอันนี้ อ่า ก็จะมีเสียงเอ็ดเอียดอะไรนิดนึงนะคะ ก็สามารถร้องเพลงได้ค่ะ ส่วนอันนี้ นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะใหญ่สี่โต๊ะเหมือนที่ซูบอกเมื่อกี้นี้เลย ก็จะมีพวกอุปกรณ์เตรียมพร้อมมาอย่างดี มีเทียนให้ด้วยนะคะ แต่ว่าแบบอาจจะมองไม่เห็นเลย เพราะว่าซูขยายหน้าจอให้มันใหญ่ขึ้นเนอะ โอเคค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะสามารถเอ่อจุ่มช็อกโกแลตได้ และตรงนี้ก็จะมีเจ๊ผมผมเขียวนะคะ เป็นเรียกว่าคุณเจ๊เลยดีกว่า ตรงนี้สามารถปรับไฟได้นะคะ ปรับสว่างสุดๆเลย อ่า ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่า จะปรับสว่างสุดๆนะคะ จะได้สว่างๆหน่อย อ่า ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกขนมอะไรอย่างนี้เลย อ่า ก็จะมีพวกไอติม สามารถเอาโคนมาได้ โอ้ย <laughs> หลุด อ่ะ ให้ผู้หญิงคนนี้เขากินก่อน ยำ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  อ่ะ แล้วก็กินแค่ตัวไอติมนะคะ ส่วนโคนเนี่ย แน่นอนว่าไม่ใช้ค่ะ เราจะเก็บเอาไว้นะคะ แล้วก็จี้ซูจะให้ดูอะไรบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเอาไอติมนี่วานิลาละกัน สามารถเอาไปจุ่มได้นะคะ จุ่มทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นก้อนกลมๆอะไรก็ไม่รู้นะคะ อ่ะ ก็จะเป็นไอติมแบบนี้เลย อ่า ก็จะสามารถจุ่มมัชเมลโล่ได้ด้วยนะคะ โอเค เอาไงต่อ เราจะพาทุกคนไปดูห้อง วี ไอ พี เลยดีกว่านะคะ ห้องที่เป็นห้องมีความเป็นส่วนตัวมากที่สุดเลย ก็จะมีเป็นห้องนี้เลยนะคะทุกคน ก็จะมีแบบประดับอะไรพวกนี้ได้มากมายเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีระเบียงด้วย แน่นอนน่ะ มีแหวนแต่งงานโห เป็นแหวนเพชรสีชมพูสวยเชียว อ๋อ มีคนมาขอแต่งงานอะไรในนี้หรือเปล่าเนี่ย อ่า ก็จะเป็นแบบแหวนนะคะ โอเคค่ะ เราลงไปชั้นหนึ่งกันเลยดีกว่านะคะ แน่นอนค่ะ รอ loading นานอีกเช่นเคยนะคะอีกเช่นเคย โอเคค่ะทุกคนมาดูฝั่งนี้กันเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบพวก เขาเรียกว่า ห้องแช่แข็งนะคะ ก็จะเก็บพวกอาหารเอ่อ อะไรต่างๆนะคะ ของของกินอะไรอย่างนี้ก็จะเก็บในนี้เลยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะวันนี้ซูจะมาแจกเมนูอาหารหน่อยนิดนึงดีกว่านะคะทุกคนไม่รู้เจ้าของเกมเขาจะว่าหรือเปล่านะมาแจกสูตรอาหารเขาแบบนี้อ่ะเดี๋ยวซูจะเปิดให้ทีละหน้านะคะซูจะเปิดเร็วนิดนึงนะก็แคปให้ทันกันนะคะอ่านี่เป็นเมนูที่สองค่ะเมนูที่สามนะคะแล้วก็ อ่ะเมนูที่สี่ค่ะ เมนูที่ห้านะคะ โอเคเดี๋ยวซูจะเปิดเร็วๆเลย หกค่ะเจ็ดค่ะ แปดค่ะ เก้าค่ะ สิบค่ะสิบเอ็ดค่ะ และก็สิบสองค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะหน้าสิบสามไม่มีเด้อ ก็กดไม่ได้แล้วนะคะมีแค่สิบสองหน้าค่ะ เอาละ เราเราย้อนย้อนมาหน้าที่สิบหน่อย อ่ะแล้วก็ซูลืมบอกไปเลยนะคะตรงนี้เนี่ยข้างบนสามารถเปิดท่อได้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์อุปกรณ์การซ่อมอะไรหรือเปล่าซูไม่รู้นะคะซูไม่ใช่ช่าง แต่ก็พอแบบมองแล้วน่าจะรู้ว่าเป็นอุปกรณ์การช่างอะเนอะโอเคใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะคะโอเค อุ้ย คลิปปิด อันนี้มีแว่นนะคะแว่นเทคโนโลยีสูงเลยนะคะ โอเค อะไรอีกเด้อ เอ่อ มาดูห้องนี้กันบ้างดีกว่านะคะห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกเตาอบอะไรอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็มีพวก ห้องทำอาหารอะไรแบบนี้นะคะก็น่าอยู่มากๆเลย ก็อันนี้ก็เป็น พวกที่เก็บของเนอะเดี๋ยวซูจะเปิดให้ดูนะคะก็จะมีพวกหม้อใหญ่ๆนี่ซูจะเปิดเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าตรงห้องนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากอะเนอะ โอเคค่ะก็มีประมาณนี้นะคะส่วนตรงนี้นะคะก็แน่นอนว่าจะเป็นที่วางอาหารสำหรับกำลังจะเสิร์ฟนะคะอาหารที่จะเสิร์ฟก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ วางให้แล้วมั้งให้พนักงานแบบเอาไปเสิร์ฟข้างบนนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นเปลี่ยนชุดเป็นพวกแบบเชฟอะไรพวกนี้ได้นี่เดี๋ยวจะให้ผู้หญิงคนนี้นะคะเขาเปลี่ยนเป็น เชฟ เขาเรียกว่าอะไรคนล้างจานดีกว่าเออคนล้างจานนะคะ เขาท่าดี เอาไปล้างจานค่ะคุณพี่ อ่าให้คุณพี่นะคะเขาเดินเข้าไปค่ะแล้วก็ไงเอ่ยไงเอ่ยอ่าเดี๋ยวซูจะเปิด secret ให้ดูที่หนึ่งนะคะกดปุ่มตรงนี้ค่ะอ่ากดปุ่มตรงนี้อ่า แล้วก็ปุ่มด้านล่างตรงนี้นะคะโอเคทันไหมทำไมเอ่ยอ่ะเอาใหม่นะคะ อ่ากดปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็เปิดได้แล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นพวกครัมเป็ดน่ารักน่ารักนะคะพร้อมกุ้งหนึ่งตัวเนอะ โอเคค่ะ จริงๆที่เนี่ยเนี่ยมี secret อีกอันนึงแต่ว่าซูจะไม่บอกนะคะมันอยู่ที่ไหน ใช่ค่ะทุกคน แต่ซูจะใบ้ให้นะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างจานกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ไม่งั้นเนี่ยร้านอาหารเราก็จะแบบมีแต่จานสกปรกไง อ่ะเทน้ำยาล้างจานเข้าไป โอเค กดล้างนะคะอันนี้เป็นการล้างแบบไร้คนล้างนะคะ เป็นเครื่องล้างเอง แต่คนก็ต้องเอาจานไปใส่อยู่ดีนะคะ โอเคค่ะ พร้อมที่จะไปดู Secret กันหรือยังคะ เรากดตรงนี้นะคะ อ่า เอานี้ออกมาค่ะ ก็จะเจอแผ่นกระดาษที่เขียนว่า สี่หกสอง นะคะ มันจริงๆแล้วเนี่ย มันคือรหัสของสถานที่สถานที่หนึ่ง อ่า ซูใบ้ให้นะคะ ว่ามันอยู่ชั้นสองค่ะ อ่า ชั้นสอง แต่บางคนจะมาดูด้านล่างหน่อยก็ได้นะ เผื่อซูรอนะคะ ก็มาเดินเดินดูแถวๆนี้ได้เลยนะคะ แต่ซูใบ้ให้อยู่ชั้นสองนะคะ อ่า รหัสนี้ใช้ที่ชั้นสองนะคะทุกคน อืม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย